ผมเคยพูดให้อื่นฟังเยอะแล้ว
พูดให้ผมฟังบ้างดิ
ผมไม่เคยพูดให้หมอฟัง
เอาพูดให้ผมฟังบ้างดิ
ยาวอย่างนี้
เออ
หลักการ
ยาวพี่ต้องนั่งฟังหรือเปล่า
นอนก็ได้ หลักการเกิดซัลเฟต
เออ หลักการเกิดซัลเฟตคือยังไง
ของแบตเตอรี่ในแบตเตอรี่ใหม่ๆเนี่ยแบตใหม่ๆเราเปิดมานะ
เอา
เขาจะเป็นกรดใช่ไหมเราวัดดูก็อยู่ 1250
เป๊ะเลย จะเปิด
ต้องเปิดให้ดูไหมอ่ะไหนๆมาแล้วเปิดให้ดู
เอาเปิดให้ดู เอาแล้วแกวัดเขาจะว่าอะไรไหมจะเสียประกันไหมเนี่ย
เดี๋ยวหมอก็อุดหนุนผมสักลูกก็ได้
ผมก็ขอความรู้ครับ
เนี่ยเพื่อคนจะเลยรู้เฮ้ยแบตอเมรอนมันเปิดไม่ได้นะ
อเมรอนครับเปิดไม่ได้
เดี๋ยวดูวิธีเปิด เราก็แงะมันขึ้นนี่เห็นป่ะ
เนี่ยเอา
นี่
โอ้มีช่อง
เราทดสอบแบตนะแบตใหม่นะ
สองฝั่งก็หกรูนะครับหกช่อง
บีบก่อนบีบเพื่อให้เป็นสุญญากาศแล้วก็ใส่ไปแล้วก็ปล่อยนิ้วปึ๊บ
บีบก่อน ใส่เข้าไปปึ๊บ
นี่ไหมอันนี้เป๊ะเลยเพราะอันนี้แบตมันใช้แล้วนี่ ยิ่งเข้มยิ่งดีในแบตใหม่เห็นไหม
เอานิ่งไว้นิ่งไว้ ยิ่งเข้มยิ่งดี
ใช่
คือขีดเหลืองเลย
ใช่ ประมาณเอา
เข้าในโซนขีดเหลือง
นะทีนี้ ที่แบตตัวนี้สังเกตนะว่ามันไม่มีรูไม่มีเลอเลยให้ระบายนะ มันเป็น silver มันก็เลยไม่มีความร้อนเงิน
เงิน เหรอ
ส่วนผสมของ silver หมออ่านทีผมอ่านไม่เป็น
Silver inside ก็คือมี silver มีเงินอยู่ข้างในนะ
ใช่
เอามีทองด้วยเปล่าวะนุ่น
เวลาไม่มีกินก็เอาเงินของมันเนี่ย ไปซื้อกิน นะนี่เห็นไหมเสร็จก็ปิดถามว่าอาจารย์แล้วไม่มีรูเลยระบายเลยเหรือไม่มีนะต่างกับแบตบางประเภทนะมันจะมีรูระบายก็คือเมื่อมันไม่มีความร้อนน้ำมันก็ไม่เดือดพอไม่เดือดมันก็ไม่มีการระเหยออกมา
เอา อืม อืม อืม
ผมเคยเจอตั้งแต่ปี53ยันปี59 6ปี
6 ปี
ค่า CCA ตัวนี้ตัวใหญ่อ่ะ800
อะไรนะ CCA
CCA ก็คือ สับสูงนะ CCA เนี่ย Cool Cranking Ampere
แปลว่าอะไร
ค่ากำลังในการสตาร์ท
ค่ากำลังในการสตาร์ท
โอ้ถามนี่ยาวอย่างเงี้ยเนี่ย ค่ากำลังในการสตาร์ทรถ
ค่ากำลังในการสตาร์ทคือยังไง
สมมติว่า
รถเก๋งเอารถเก๋งเอารถเก๋งก่อน
รถเก๋งเครื่อง 1,500 1,600เราอยากรู้ว่ามันพอไม่พอกับการสตาร์ท
สี่สิบ เออ
เอา 1,500 คูณ .13 เอา 1,000 .13
1,500 คูณจุดเลยนะ 0.13 คูณด้วย 1,500 ก็เป็นค่า CA
13 ถ้าเครื่อง 1,600ก็คูณด้วย
เท่าไหร่วะเนี่ย
.13 นั่นครับ นั่นแหละครับน่า
โอ้เดี๋ยว วันพม่าช่วยถ่ายหน่อย เอานิ่งๆนะ วันนี้ผมมีผู้ช่วยแล้ว
แล้วเขาฟังไทยรู้เรื่องไหมเนี่ย
ไม่รู้เรื่องครับอันนี้ใช้งานที่บอกกุ้ง
โอเค เมียนกระดองทอง ถ้าเครื่อง 1,500 คูณ
อ่า
.13 เท่ากับ195 หมายความว่าเครื่อง
อ่า
1,500 เนี่ยถ้าเราใช้เครื่องมือวัด CCA วัดแบตถ้าต่ำกว่านี้ไม่ติด
ไม่ติด
แต่ไม่ได้หมายความว่ามีแค่นี้แล้วใช้ได้ดีนะ
อ่า
ในแบตรุ่นแต่ละรุ่นมันก็ไม่เท่ากันอย่างถ้าอ m มารอนรุ่นนี้มีตั้ง500 CCA
เหรอ
ถ้าเป็น GS ก็มี300กว่า
เออ
3K 400 ใครยิ่งมียิ่งเยอะยิ่งดี
เอาโฟกัสตัวนี้นะครับท่านคุณพม่า วันนี้ผมพามาเป็นตากล้องให้ครับปกติเลี้ยงกุ้งอยู่
ทีนี้
นะ
ไอ้ค่า CCA เนี่ย ถ้าถามว่าในวงการโซลาร์เซลล์มันไปเกี่ยวเนื่องอะไรกันด้วย
เกี่ยวอะไรกัน
ใช่ไหม
ไม่ต้องการสตาร์ทนะโซลาร์เซลล์
อันนี้ไม่เคยบอกให้ฟังเลยนะบอกให้หมอฟังคนเดียวเลย
จริงเหรอ
รถยนต์เนี่ย
รถยนต์
ทำไมเขาต้องทำค่า CCA ไว้สูงๆก็เราบังคับให้หมอสตาร์ทไม่ได้ไง
เพื่อ
หมอต้องสตาร์ทรถทุกวันนะ หมอไม่สตาร์ทอ่ะ
อืม
มันก็ต้องมีค่าสูงใช่ป่ะแต่นี้สังเกตว่าแบตโซลาร์เซลล์เนี่ย
อืม
ถ้าเป็นแบตโซลาร์เซลล์โดยตรง CCA ไม่ค่อยสูง
อืม
เพราะอะไร เพราะเขาบังคับให้มันชาร์จทุกวัน
อืม
จะชาร์จมากชาร์จน้อยก็แล้วแต่เช้ามาแดดออกก็ชาร์จ แต่คนก็ต้องรู้ต่อว่าเฮ้ยในการชาร์จแต่ละวันเนี่ยมันพอเพียงกับการใช้ไหม
อืม
ซึ่งบางคนไปใช้มากแต่ชาร์จน้อย วันนี้แดดไม่สว่างเลยแต่กลางคืนกูก็จะใช้ลูกเดียวละ
อืม อืม
มันก็ไม่พอกัน
ไม่พอกัน
ใช่ วงการโซลาร์เซลล์ CCA สำคัญก็คือชั่วโมงการใช้งานที่ยาวนาน
อืม
เลยไม่ได้พูดเรื่องเครื่องนั้นเลยนะ
ก็จะพูดสิว่า
มันยังไม่จบ
CCA เนี่ย
มาหาคนผิดแล้วเนี่ย
จะ ไม่จะดูหน้าตาเครื่องวัด
อ่ะต่ออีก
จะต่อยมา
ทีนี้ มันจะได้ต่อเนื่องเรื่อง CCA ไหนๆมีโอกาสเพราะหมอนี่
เอาแล้วโอเค CCA
คนติดตามเป็นล้านใช่ป่ะ
โอ้ยอะไร
ถามหมออย่างว่า ระหว่างแบต200แอมป์กับแบต100แอมป์เนี่ย หมอเลือกแบตตัวไหน
ก็ 200ดิ CCA เยอะกว่าอยู่แล้วใช่เหรอ
ใช่ ใช่เพราะมันใหญ่กว่า
เออ
ไม่ถูก
เอา ทำไมอ่ะ
ผมจะบอกว่าแอมป์ไม่มีจริง
ฮะ
แอมป์ของแบตไม่มีจริงเคยมีปรมาจารย์ท่านหนึ่งบอกว่าวัตไม่มีจริง
ไม่มีจริงได้ไงมันเขียนอยู่ข้างๆแบบก็มีไม่ใช่เหรอ
โอเคอ่ะ
อืม
แบต200แอมป์นะ
อ่า
นี่ตารางแบตเลยนะไม่พูดแต่ปาก
เออ
200แอมป์
200 แอมป์
200แอมป์อยู่ไหนวะหายาก200แอมป์มันมีอยู่ที่ บางรุ่น700นี่นะ 200P 200แอมป์นะ700นะบางตัวนี่200ดูเลข200ดินี่200เอาเป็นว่าสูงสุดอ่ะ900
465
CCA
900 CCA 200แอมป์นี่นะ
ตัวมันเล็กอ่ะนะ นี่ถ้าแบต120แอมป์มี500นี่นะ
อืม
นี่ถ้าแบต100แอมป์ก็ประมาณ600อะไรเงี้ย เคยมีสูงสุดก็คือ200แอมป์ เอาพูดถึงวงการผมแล้วกันนะไม่ต้องไปอ้างอิงถึงโซเล
เอาโอเคโอเควงการรถอ่ะ
แบต
อ่ะ
200แอมป์มี900 CCA หมอบอกว่าแอมป์สูงดีกว่าผมจะให้หมอดูแบตตัวนี้
200 นะ
แบตตัวนี้100แอมป์
แบบอ๋อนี่เครื่องวัดใช่ไหมเนี่ยคือนี่เครื่องวัด
นี่นะ
CCA ใช่ไหมที่พูดเนี่ย
ครับผมอันนี้ตัวโบราณ
ตัวโบราณ
ตัวนี้100แอมป์นะ ค่าของแบตใหม่มันน่ะ 1,200 CCA แต่ตัวนี้มันต้องตกมั่งเป็นเรื่องธรรมดา
แบตใหม่1,200เลย
คนละเรื่องนะ100กับ200นะ
อืม
เดี๋ยวผมจะพูดต่อ ยาวเนี่ยหมอ
ยาวอ่ะ
ครับ
จะรู้เรื่องไหมเนี่ย
เดี๋ยวให้พม่าเปิดให้ฟัง
พม่าเปิดให้ฟังพม่าถ่ายฝั่งนี้เดี๋ยว
เห็นไหมนี่
မင်္ဂလာပါ
มีกระบะ เฮ้ย
1,083นี่ดูสภาพแบตนะแบตนี่ยับเยินนะ แบตเนี่ย2 ปีแล้ว
2 ปีแล้วเหรอ
ยี่ห้อไม่ต้องพูดถึงมันถามว่ามันดีกว่ายังไง
1,083 CCA เหรอ
100 แอมป์น่ะแต่มีตั้งพันน่ะ
ร้อย เอา
ค่าเต็ม1,200 100 แอมป์ 1,200ไอ้นั่น200 แอมป์มี900อ่ะ
เอาทำไมเป็นไง
ที่เขาเล่นที่ CCA
เขาเล่นที่ CCA
ใช่ครับ CCA ทีนี้เคยมีเด็กซนเอาไปเล่น
เออ
เขาเรียกว่าดื้ออ่ะไม่เชื่อ
ยังไงอะ ดื้อ ดื้อยังไงอะ
ก็เอาแบต200 แอมป์เนี่ยไปใช้กับโซลาร์เซลล์
เออ
คือแบบไม่ต้องผ่านอินเวอร์เตอร์นะถ้าผ่านอินเวอร์เตอร์แล้วพอโวลต์ตกมันตัดใช่ป่ะเอา100
เออ
แอมป์กับ200ไปแข่งกัน
อืม
สุดท้ายไอ้200 แอมป์หมดก่อนเพราะว่า
เออ
CCA มันน้อยกว่า
อ๋อ
แต่ไอ้100 แอมป์ CCA มันเยอะกว่า
มันก็ต้องเกี่ยวกับ CCA อยู่ดีนะ
ใช่นี่เพราะฉะนั้น
อืม
แอมป์ไม่มีอันนี้อ่ะผมถามหมอแบบผมไม่กวนนะ
อ่า
100 แอมป์200 แอมป์หมอเอาอะไรพิสูจน์ว่ามัน200 แอมป์จริง
เอาผมไม่มีเครื่องมือวัดนะ พิสูจน์ยังไง
ก็นั่นแหละสิพิสูจน์ไม่ได้
เออ
วิธีพิสูจน์นะถ้า200 แอมป์หมอก็หาโหลดมาสมมุติ
เออ
หมอมาซื้อแบตผม พี่ติครับมีแบต200 แอมป์ไหมอ่ะเดี๋ยวผมขอพิสูจน์หน่อยนะพี่ตินะ หอบโหลดมา200 แอมป์แล้วมาคายมัน
โหลดคืออะไร
โหลดคือมันหนักภาระ
ก็คือเครื่องมือใช้อะไรเครื่อง
ใช่ภาษาช่างเรียกโหลดภาระ
เออเครื่องโหลดเครื่องใช้ไฟฟ้าอะไรสักอย่างนะ
ฟ้านั่นแหละ
เออ
เอาโหลดมาคายมัน
อืม
เอาโหลด200 แอมป์และคายมันให้ได้1 ชั่วโมงนั่นแหละเรียกว่า200 แอมป์
คายคือจ่อเข้าไปให้มันใช้งาน
คายไฟใช้งานมันมอเตอร์ก็ปั่นไปไฟก็สว่างไว้
เออให้ทำงาน ให้หมดไป
ผมถามว่า หมอจะโดนผมถีบออกจากร้านตั้งแต่แรกว่า
เอา
อยู่ๆเอาโหลดมา200
หลัง
แอมป์ให้ผมพิสูจน์เนี่ยมันพิสูจน์ไม่ได้และโหลด200
เออ อืม
แอมป์จะไปเอาที่ไหนและใครจะมานั่งรอทีนี้ก็พิสูจน์ไม่ได้ไง
อืม ไม่ได้เออ
อะไรที่พิสูจน์ได้อะ
อะไรอะ
ก็ CCA ไง
CCA
CCA ยิ่งดีเราก็ไปดูต่อว่า แบตที่มันสตาร์ทรถไม่ติดแล้วอ่ะเราฟันธงเลยรถรุ่นไหนอ่ะเดี๋ยวผมวัดรถที่หมอให้ดูเงี้ย
อ่าอ่า
เราก็รู้อ๋อนี่ไงมันไม่ติดเพราะ CCA มันต่ำ
อ๋อ
เดี๋ยวผมฟื้นฟูกลับขึ้นมานะผมก็บอกหมอเลยว่าเดี๋ยวต้องมีมากกว่า350ขึ้นไปนะถึงจะสตาร์ทติด
อืม
วัดเลยเปล่า ของหมอนี่ฟอนเทีย
2,500
2,500 2,500เราบอกว่าเอา 2,500 คูณ 0.13 เท่ากับ325 CA
อ่า
แต่ต้องมีเผื่อเยอะ อันนี้ ถามว่าแบตตัวเนี้ยใหม่ๆเนี่ย CCA ประมาณ600 CCA
เดี๋ยวผม
ใช่ป่ะ
อ่าประมาณ 600 แหละตัวเนี้ย
CCA ประมาณ 600แต่ว่า
FD
มันควรจะมีไม่ต่ำกว่า350 60
เออ
แต่ถ้ามันอยู่ใกล้ๆ
แล้ว พม่าถ่ายหน้าจอไว้นะ
ถ้ามันอยู่ใกล้ๆมันก็น้อย
เอา <laughs>
โทษที เครื่องตัวนี้บอกอะไรได้มั่งนะรู้ไปเลยนะ
เดี๋ยวจัดให้สักเครื่องนะ
test แบตเตอรี่
test แบตเตอรี่
test ไดสตาร์ท
ได้สตาร์ทได้ด้วย
อันนี้ charger ก็ไดชาร์จแต่ตัวนี้เราจะ
อ่า
test แบตเตอรี่ แล้วกดจึ๊กเข้าไปCCA โหมด USA อันนี้โหมดนี้คือโหมดประเทศอื่นแต่บ้านเราใช้ของ
เส้นอื่น
USA ก็ใช้ CCA
ของอเมริกา
มันมี EN ด้วยนะ
เหรอ
แต่ต้องอยู่ที่แบต
เอา CCA แล้วกัน
เอา CCA บ้านเราปึ๊บค่ากลาง500นี่หมายถึงว่าเราอยากดูชีวิตของแบต สมมุติผมบอกว่าเนี่ย600ใช่ป่ะผมก็จะตั้งเลย
ต้องตั้งให้เกินก่อนใช่ไหม
ใช่ตั้ง600 600นะ600คือค่าเต็มของมัน
ตั้ง 700เป็นอะไรไหม
ชีวิตมันก็จะน้อยลงเหมือนเราโกหกมันเราหลอก
อ๋อ แสดงเราต้องรู้ CCA ของแบตใช่ไหม
ใช่แต่ถามว่าจำเป็นไหมไม่จำเป็นแต่ถ้าอยากรู้
ไม่จำเป็นนะ
เราก็ ต้องรู้ชีวิต
เอาแล้วผมไม่รู้เรื่องของผมตั้ง400จะเป็นอะไรไง
ก็ดีมันก็เหมือนเราหลอกมันหลอกว่า หลอกตั้งชีวิตไว้น้อยแล้วแบตมันเยอะไง
อ๋อ
แต่ถ้าไม่ทำอะไรค่ากลางมันก็อยู่ที่500อยู่แล้วเนี่ย
โอเคต้องใช้ค่ากลางก็ได้ใช่ป่ะ
ก็คือไม่จำเป็น
อ๋อไม่จำเป็นเอาไม่จำเป็น
แต่เพียงแต่ว่าเขามีเป็นลูกเล่นน่ะให้รู้ไว้เนี่ยก็อยู่ค่ากลางกลับมาค่ากลาง
เราไปรู้เรื่อง อ้าว
500
อ่า
อันนั้นผมจะเช็คด้วยว่าชีวิตแบตมันเท่าไหร่600
เบิบ ออกมาปั๊บ
12.6 482ก็เห็นไหมมันบอกค่าเต็มมัน600 มันบอกว่าชีวิตของแบตหมอมีแค่
408
52%
52% นี่เหรอ
ก็คือจาก 100% เนี่ยชีวิตหมอเหลือ50นะใกล้ตายแล้วนะ
อ้าวมาดูนี่เดือนที่แล้วผมให้อาจารย์ไก่ฟื้นฟูให้นะ
เห็นไหม
ปรากฏว่าเมื่อวานนี้สตาร์ทไม่ติดโอ้ยอาจารย์ไก่จะได้เรื่องไหม
เหรอ มันจะสู้ของจริงได้ไง